แชร์ไอเดียให้กองทัพไทยครับ สร้างป้อมปราการสูงติดปืนกล เอ ไอ สแกนยิงข้าศึกอัตโนมัติ กั้นชายแดนเขมรระยะทาง เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร ชายแดนไทยเขมรระยะทางประมาณประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร พาดผ่านจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันออกของไทย ได้แก่อุบลราชธานี ศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์สระแก้ว และตราด ผมเลยมีไอเดียตัดจบปัญหาเขมรมาก่อกวนปั่นป่วน ทั้งเรื่องแอบวางระเบิด ทั้งเอาชาวบ้านเขมรมาเป็นโล่ หรือลวดหนามเรา ทั้งรุกล้ำมาสร้างหมู่บ้าน ด้วยเหตุที่ชายแดนเขมรไม่ค่อยชัดเจนเท่าฝั่งพม่า ลาว ที่มีสันปันน้ำ เทือกเขาชัดเจน หลายจุดชายเขมรเป็นที่ราบลุ่ม ผมเลยคิดว่าเราสร้างป้อมปราการสูงติดปืนกลอัตโนมัติไปเลย ปืนกลมีเซ็นเซอร์ เอ ไอ ตรวจจับสแกนระดับความร้อน และ ดี เอ็น เอ ของคนกัมพูชา ถ้าเข้ามาในเขตระยะหวงห้าม ให้ประกาศวววเตือน และปืนกล เอ ไอ มีเสียง text to speech พูดประกาศเตือนเป็นภาษาเขมรว่า
ចូលមកកាន់ជំហានមួយទៀតអាវុធកំចាត់អាចប្រើសម្រាប់វាយបំផ្លាញយ៉ាងភ្លាមៗបាន
เข้ามาอีกก้าวเดียวปืนกลจะทำงานกดหมดตับนะ ซึ่ง เอ ไอ ปืนกลสามารถสแกนแยกได้ว่าเป็นคนไทยหรือคนเขมร โดยให้ เอ ไอ เซนเซอร์สแกนเจอแล้วประมวลผลแยก ดี เอ็น เอ ถ้าตรวจจับเป็นคนเขมรเตือนไม่ฟังสามารถกดหมดแม็กได้ ซึ่งตอนแรกสุด เราอาจจะต้องนำตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ศพทหารเขมรมาให้ เอ ไอ Learning แรกสุดก่อนครับ เพื่อให้แยกออกว่าเป็นคนไทยหรือคนเขมร ถ้าปืนกลสแกนเจอคนไทยก็จะไม่ยิงครับ เพราะเราใส่คำสั่ง prompt ล็อก ดี เอ็น เอ เขมรไว้เท่านั้นครับ แบบนี้ทหารเราไม่จำเป็นต้องเข้าเวรตลอดเวลาก็ได้ ให้ทหารเรานั่งมอนิเตอร์อยู่ในห้องแอร์ ชงกาแฟ ทรี in วัน งบสวัสดิการกองทัพสบายๆเลยครับ ถ้าเกิดเหตุตึงเครียดค่อยเข้าป้อมตรึงกำลังครับ เพื่อนๆมีมุมมองอย่างไร